นาฬิกานี่ นาฬิกานี่สมัย เราเป็นนักเรียน
เรือนนี้ตรงครับ
ฮะ
เรือนนี้ตรงครับ
เนี่ย
เรือนนี้ตรง
เราพูดถึงสมัยเราเป็นนักเรียน เขาเอา หลักป้ายไปติดไว้ เขาเอาตะเอาตะวันมามาส่องนี่ เงามันไปที่ไหนก็ดูนาฬิกา <laughs> นี่แต่ก่อนไม่มีนาฬิกา เอาป้ายไป ปักไว้แล้วก็มีเข็ม แล้วค่อยดูตะวันเอาไปที่เปิดเผย ไปฝังไว้ที่มีตะวันฉายออกมาเวลาเท่าไหร่เขาก็ดูดูตะวันเอาตะวันมา มารับกันกับเสาเข็มอ่ะ เราเป็นนักเรียนเรายัง เรายังไม่ ครูเองก็ก็ไม่มีนาฬิกาไม่มี ไม่เห็นมีใครมีนาฬิกาเลยนะ สมัยเราเป็นนักเรียน จนกระทั่งเรา เฮ้ย รู้เลยเราเป็นหนุ่มขึ้นมาแล้วจึงเริ่มมีนาฬิกาบ้าง เห็นพวกครูเขาแขวนนาฬิกา เริ่มมาจากนั้น แล้วตอน ตอนออกปฏิบัติ พระ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายไม่เคยมีนาฬิกานะไม่มี ไม่มีเลย เมื่อมาค่อยเริ่มมีนาฬิกาขึ้นมา สำหรับเราเองก็ มาได้นาฬิกาปีนั่นแหละ ปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ได้ตอน ในลุงจะเผาศพหลวงปู่มั่นมั้ง มันมาถวาย ในเรือนมัน เผาศพแล้วก็มีนาฬิกาไปที่ไหนก็มีนาฬิกา เรื่อยจึงได้รู้เวลาเวลานะ เราก็เริ่มมีนาฬิกาติด ติดมือปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม รู้จนต้นปีเลยอะ จากนั้นมาก็เรื่อยเรื่อย จนกระทั่งบัดนี้ไปที่ไหนถ้าเดินจะเสือซ่าแล้วเตะนาฬิกาทั้งนั้นนะนาฬิกาเกลื่อนไปอย่างนี้นะ นั่นแหละจากนั้นมาเลยเกลื่อนนาฬิกาทุกวันนี้เต็มไปหมด ตอนสมัยเราเป็นนักเรียนไม่มีเลย ครูก็ไม่มีใครก็ไม่มีนาฬิกา พอโตขึ้นมา นี่ เริ่มแตกหนุ่มขึ้นมานี่เห็นครูเขาแขวนนาฬิกาบ้าง <laughs> เอ๋อมีนาฬิกาวะ จากนั้นก็ค่อยเรื่อยมา สำหรับในวงผ้าเรานี่ ไม่มี ไม่มีองค์ไหนมีนาฬิกาเลย แม้แต่ครูบาอาจารย์ก็ไม่มี ก็มาเริ่มมีเอาระยะนี้แหละเด็กอย่างที่ว่าแหละประมาณ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นาฬิกาเริ่มมีบ้างพระนะ เราก็เริ่มมีกับเขา ตั้งแต่นั้นมาก็เรื่อยเลย ไม่ได้เอา นาฬิกาคือไม่สนใจมันเลยก็มันไม่มีเอาไปอะไรมาสนใจวะ อ่าเขาดูจะมืดกับแจ้งเท่านั้นเอง <laughs> เอามืดเอาแจ้งว่าเลยเป็นนาฬิกาเลยจ้ะ นาฬิกาเวลา เวลามันต้มก็ไม่ใช่ของเล่นนะอ่า นาฬิกานี่เวลามันต้มคนก็ไม่ใช่ของเล่นเหมือนกัน เราจะพูดให้ฟังเคยเรื่องผู้ใหญ่จูมนี่เคยพูดแล้วไม่ใช่เหรออันนี้ก็เกี่ยวโยงกับนาฬิกาเหมือนกัน ผู้ใหญ่จูมนี่อยู่บ้านห้วยทราย เวลาแกแต่งตัวนี่ข้าหลวงสู้ไม่ได้ แต่งตัวสวยงามมาก ทีนี้ก็ไปหาเพื่อนของแกเป็นปลัดอำเภอเรายังไม่ลืมนะ แกไปหาไปคุยกับเพื่อนแกที่ปลัดอำเภอไอ้ปลัดอำเภอเลยจมูกบี้ <laughs> จมูกบี้พูดพูดพูดแบบจมูกบี้พูดมาชัดเจน ไปคุยกันนี่ว่างั้นนะ ผู้ใหญ่จูมนี่ เวลามันแต่งตัวนี่ข้าหลวงสู้ไม่ได้ว่างั้นจมูกบี้ แต่เวลามันเขียนหนังสือนี่เหมือนไก่เชีย นี่แหละที่มามาดันกับเราไอ้คนนี่แหละแกมีนาฬิกาที่นี่แกก็ดูนาฬิกาแกแกทำงานอยู่นู่นเขาเขาเรียกบ้านนาปุ้งนาปิ่งไกลนะอยู่ติดภูเขาเสือ ไม่อดแถวนั้นเป็นโรงเสือทั้งนั้นแหละ แกก็จะบอกว่าแกจักตอกจักต่อเรื่อยๆแล้วดูค่ำเข้ามาเรื่อยๆดูนาฬิกาก็ยังวันดูก็จักตอก เรื่อยผู้ใหญ่จูมเข้าใจไหมล่ะ เป็นเรื่องของกันให้ได้เอามาเล่าอยู่นะ นี่พอค่ำเข้าค่ำเข้า แล้วมองดู อากาศมันค่ำเข้าค่ำเข้า แกก็ดูนาฬิกาแกก็ยังวันอยู่แกก็จากต่อไปเรื่อยจนกระทั่งมันจะมืดกับตาอ้าวนี่มันมันจะมืดแล้วนี่เราดูนาฬิกาตายนาฬิกามันตายแล้วเพราะนั้นก็ทิ้งไอ้ตอกแล้ววิ่งเลยนะแกบอกแกวิ่งนะแกไม่ได้บอกว่าแกเดินเพราะแถวนั้นมีเสือทั้งนั้นนี่นะ มันกำลังจะมืดแล้วจากโน้นมาถึงบ้านห้วยทรายก็ไกลวิ่งตั้งแต่โน้นถึงห้วยทรายเลยแก แกทำอะไรมีแปลกๆอยู่นะ คบขันอยู่ดูแต่นาฬิกาเพลินนี่แล้วดูแต่ว่าดูอากาศมืดเข้ามืดเข้าดูนาฬิกาก็ยังวันอยู่กันเรื่อยเพลินพอมาดูนาฬิกาทีหลังเห็นมันมืดผิดหูผิดตามาดูที่ไหนแต่มันตายตั้งแต่เมื่อไหร่โหวิ่งเลยแกบอก เพราะแถวนั้นเสือชุมเลย